หุ้นกู้บริษัท เจ เอ็ม ที Network Services จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นกู้ระดับ บี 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 บวกนะครับ สาม บี บวก แล้วก็เสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ นักลงทุนทั่วไปประชาชนทั่วไปก็สามารถจองซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครรอนะครับหุ้นกู้ JMT อยู่นะครับ ยินดีเลยนะครับ มาดูรายละเอียดกัน JMT Network Services จำกัดมหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.คาดว่าจะออกเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ เสนอขายกับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ สามารถจองซื้อได้นะ เปิดให้จองซื้อวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก บริษัท JMT Network Services จำกัดมหาชนนะครับ บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้จำนวน สอง ชุดด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง หุ้นกู้อายุ หนึ่ง ปี อัตราดอกเบี้ยนะครับ ประมาณการนะ สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอน ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน แล้วก็ชุดที่สองนะครับ หุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ สี่จุดเจ็ดห้า ถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนเช่นเดียวกันนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า มูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยโครงการอยู่ภายใต้นะครับ โครงการตราสารหนี้ของบริษัท JMT Network Services จำกัดมหาชนปี สองห้าหกหก นะครับ โครงการตราสารหนี้มีอายุ สอง ปี วงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน สามหมื่น ล้านบาทนะครับ ณ ขนาดใดขนาดหนึ่ง เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ บี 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 บวกนะครับ สาม บี บวก โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกหก ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ เอ็กซ์ปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยจำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ระยะเวลาการเสนอขายวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ อันดับความ เอ่อ ความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ สี่ นะ อยู่อันดับกลางเลยนะครับ ใน แปด อันดับความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้มี สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับ หนึ่ง ความเสี่ยงจากการลงทุนซื้อหนี้ด้อยคุณภาพมาบริหารนะครับบริษัทลงทุนซื้อหนี้ด้อยคุณภาพจากบริษัทเช่าซื้อและสถาบันทางการเงินมาดำเนินการจัดเก็บและติดตามหนี้ด้วยตนเอง ทั้งนี้ในการพิจารณาและกำหนดราคาซื้อหนี้แต่ละครั้ง บริษัทมีการวางแผนอย่างรอบคอบและตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียด เพื่อประเมินระยะเวลาและสัดส่วนเงินที่คาดว่าบริษัทจะจัดเก็บหนี้ได้นะครับ ต้นทุนและอัตราผลตอบแทนที่บริษัทต้องการ หัวข้อที่สองนะครับ ความเสี่ยงจากการพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่นะครับบริษัทประกอบธุรกิจให้บริการติดตามเร่งรัดหนี้นะครับ โดยมีรายได้การติดตามชำระหนี้จากผู้ว่าจ้างนะครับ ซึ่งเป็นสถาบันทางการเงินแห่งหนึ่งในสัดส่วนที่สูงนะครับ คือร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ เมื่อเทียบกับรายได้จากการติดตามเร่งรัดหนี้ในแต่ละปี หรือคิดเป็นประมาณร้อยละสิบของรายได้รวมนะครับ ที่ผ่านมาบริษัทมีความสัมพันธ์อันดีกับผู้ว่าจ้างรายดังกล่าวมาโดยตลอด และผู้ว่าจ้างที่ส่งงานมาให้แก่บริษัทตั้งแต่ปี สี่หนึ่ง นะครับ และบริษัททำสัญญารับจ้างติดตามหนี้กับลูกค้ารายนี้โดยมีอายุสัญญาประมาณ สาม ปี แต่ได้ทำสัญญาต่อเนื่องเสมอมานะครับ สาม ความเสี่ยงจากการพึ่งพิงการระดมทุนผ่านตราสารหนี้นะครับ บริษัทมีสัดส่วนการออกตราสารหนี้นะครับ ต่อหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยในระดับสูง ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกหก บริษัทมีหนี้สินนะครับจากการออกตราสารหนี้คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ นะครับทำให้อาจมีความเสี่ยงจากการรีไฟแนนซ์นะครับเมื่อตราสารหนี้ดังกล่าวครบกำหนดอายุในคราวเดียวเป็นจำนวนมากนะครับและหรือหากภาวะตลาดตราสารหนี้ไม่เอื้ออำนวยทั้งนี้บริษัทมีวงเงินยังไม่ได้เบิกใช้จากสถาบันทางการเงินและในการระดมทุนจะพิจารณาทางเลือกที่เหมาะสมณขณะนั้นนะครับสามารถอ่านต่อได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์หนังสือชี้ชวนไว้ให้นะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายใน หนึ่ง ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุน สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆ